สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องคนอีสานรักเกษตรทุกท่านครับผมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาหาหน่อไม้ไปแกงกันครับผมแต่ตอนนี้ก็คือหน่อไม้ก็จะอึดแล้วครับผมก็จะได้แต่หน่อนิดๆหน่อยๆแล้วก็จะเป็นแขนงครับผมก่อนที่เราจะไปหาหน่อไม้มาแกงกันครับฝากให้ท่านผู้ชมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมก็หน่อไม้อยู่ทางนี้ครับผมเราไปหาหน่อไม้กันเลยครับนี่ก็จะเป็นกอหน่อไม้ที่เราจะมาหากันในวันนี้นะครับผมครับช่วงนี้ก็หน่อไม้ก็เริ่มหายากแล้วครับ ท่านผู้ชมอันนี้คือมีหน่อเดียวครับนี่ครับเดินมาตั้งนานก็เห็นอยู่หน่อนึงแล้วครับ เดี๋ยวเราสับกันเลยครับอันนั้นจะยาวแล้วครับผม ครับนี่ครับยาวแล้วครับ อ่าเดี๋ยวเรามาสับหน่อไม้กันเลยครับ นี่เราต้องขุดลงไปลึกๆนะครับจะได้ หน่อที่มันจะมันจะอ่อนอยู่ข้างล่างครับขุดลงไปแล้วก็ สับแล้วก็งัดขึ้นมาครับ วันนี้คือจะได้แต่ แขนงครับหลายครับ เดี๋ยวแขนงผมจะพาท่านผู้ชมไปชมครับอันนี้เอาหน่อนี้ก่อนครับ นี่ครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็นแขนงนะครับผมเดี๋ยวผมจะหักเอาแขนงนี้นะครับ อันนี้ก็เอาครับผมเดี๋ยวผมจะเอาแขนงนี้ครับ นี่นะครับผม หักเอาเลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือแกงแกงได้หมดครับแขนงเล็กๆน้อยๆแกงได้หมดครับ นี่ครับแขนงหนึ่ง ท่านผู้ชมแขนงหนึ่ง ครับ นี่ครับผม นี่แมนหมดครับเนี่ยนี่ก็แกงได้ครับเนี่ย นี่แกงได้ครับ เดี๋ยวเอาฟัง อีกกอหนึ่งอยู่ ฟากนั่นครับเดี๋ยวข้ามสะพานน้อยนี้ไปครับ ข้ามสะพานน้อยนี้ไป อันนี้จะเป็นน้ำห้วยครับผมน้ำห้วยที่ ผมพาท่านผู้ชมไปตึกสะดุ้งนั่นแหละครับผมอันนี้จะเชื่อมต่อกันครับอันนี้จะไหลมาจากโน่นแล้วครับหน้าบ้านผู้ใหญ่บ้านครับไหลมาทางโน่นแล้วครับ อันนี้ผ่านนาครับ เราจะมาหาแขนงครับ ก่อนนี้น่าจะแขนงเยอะครับ อันนี้ต้อง แขนง นะครับแขนงแล้วต้องปีนครับเดี๋ยวต้องปีน ต้องปีนขึ้นไปเอา นี่ครับ อันนี้คือ ฤดูนี้หน่อมันจะหายากแล้วครับ นี่ครับหน่อตามดินนี่บ่มีแล้วครับท่านผู้ชมนะครับหายากแล้วครับ ครับ ฤดูนี้ก็จะจะใกล้ใกล้จะเข้าฤดูแล้งแล้วครับก็จะมีพวกแขนงอันนี้นะครับแต่ว่าแกงแซบครับแขนงเนี่ยสุดยอดครับ จะมีหน่อใหญ่ๆนี่ก็แกงบ่ได้แล้วครับมันใหญ่เกินครับ แล้วก็หานี่ครับแขนงนี่ เอาได้เลยครับแขนงเนี้ย ใช้มีดตัดรถครับนี่ ตัด จวดครับผม แล้วก็แขนงข้างล่างนั่นอีกครับนะครับเอาได้นะครับสองแขนงฝั่งนี้ครับเอาได้เลยครับนะครับ อันนี้ครับใช้มีดตัดเลยครับนี่ครับ ครับ แล้วก็แขนงข้างล่างนี้ก็ได้ครับนี่ครับ อันนี้แขนงแขนงข้างบนนั่นก็ได้ครับนะครับยาวๆนี่ก็ได้ครับเอาไปปลายมันได้ ครับ นี่ครับแขนงข้างบนนี้เอาได้ครับ ถ้ามันสูงก็ต้องปีนครับผมถ้ามันสูงมากก็ ใช้ไม้ตะขอเกี่ยวเอาครับ เดี๋ยวนี้ต้องปีนครับเดี๋ยวปีนปีนสักครู่ครับสักครู่ นี่ต้องปีน <laughs> ต้องปีนครับต้องปีน นี่ครับ นี่ครับต้องปีนครับ ถ้าไม่ปีนไม่ได้กินครับ อยู่สูงครับ นี่ครับ คนขยันก็ต้องปีนขึ้นไปครับ แขนงก็อยู่ข้างบน แต่มันสูงถ้ามันสูงเราก็ไม่ต้องขึ้นครับท่านผู้ชม อันตรายครับ เดี๋ยวเราก็ต้องปีนหาถ้าปีนขึ้นมาแล้วก็ต้องหาครับ <laughs> อุ้ยน้ำน้ำ อ่านี่เจอแล้วครับเนี่ย ปูน ต้องค่อยๆปีนครับเหยียบให้มั่นนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าจะขึ้นนะ ถ้าไผ่จะขึ้นนะต้องปีน ปีนเหยียบให้มั่นนะครับ เอากอเดียวก็พอครับถ้าเกิดว่า ท่านผู้ชมปีน เพราะว่าแขนงมันจะอยู่ข้างบน ครับเอากอเดียวก็พอปีนกอเดียวก็พอ นี่ครับมาปีน โอ้โหน้ำ <laughs> น้ำแทงน้ำแทง เออโอ้โอ้น้ำน้ำน้ำ นี่นะครับ กอไผ่มันปีนง่ายกว่า กิ่งมันเยอะ แต่น้ำมันก็เยอะ นี่นะครับ แล้วก็ค่อยๆเล็งนะครับ นู่นแขนงหนึ่งอยู่นู่น แขนงหนึ่งอยู่นู่นนะครับ เดี๋ยวเล็งหาก่อนนะฮะ อ่ะ โอ้น้ำน้ำน้ำ น้ำเยอะน้ำเยอะ โอเคครับผม โอเคครับนี่ครับ ปีนขึ้นไป ข้างบนนู้นนะครับ แต่ที่ปีนสูงขึ้นไปอีกก็จะมีอีกนะครับแต่ว่าเราไม่ต้องขึ้นสูงขนาดนั้นครับผม เพราะว่าน้ำเยอะนะครับ ท่านผู้ชมอันนี้ก็คือ ขึ้นไปปีนเมื่อกี้นี้นะครับนี่ครับก็จะมีเป็นแขนงครับส่วนหน่อยาวๆอันนี้ครับผมก็เอาจากกอแรกเมื่อกี้ครับผมเดี๋ยวไปเราไปหาเพิ่มอีกจักหน่อยครับผมเวลาแกะออกมาแล้วมันจะได้น้อยครับ ครับเดี๋ยวไปหาเพิ่มอีกครับ ไปครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปหาเพิ่มอีกครับอันนี้ก็คือ หน่อไม้ไร่ครับผมนี่ผมก็อยู่ตรงใต้กอหน่อไม้ไร่เลยครับผมที่ พ่อใหญ่เพิ่นปลูกเอาไว้ครับ นะครับผมอยู่ใต้กอเลยครับผม อยู่ใต้กอหน่อไม้ครับอันนี้เป็นหน่อไม้ไร่ที่พ่อใหญ่เพิ่นปลูกเอาไว้ครับ ครับหน่อไม้ก็หน่อไม้ไร่ส่วนใหญ่มันก็ยาวแล้วครับท่านผู้ชมครับอันนี้จะเป็นหน่อไม้ ที่มีกาบอยู่นะครับอันนี้จะเป็นหน่อไม้ปีนี้ครับที่มันยาวแล้วครับ ส่วนหน่อที่มันกำลังขึ้นครับนี่ครับ อันนี้หน่อหน่อไม้ไร่มันกำลังขึ้นครับผมแต่ว่ามันยังสั้นอยู่บ่เอาครับ ครับ เราไปหักเอาตัวที่มันยาวๆขึ้นมาอีกนิดนึงครับนู่นครับ หน่อนั่นนะครับ ยาวๆขึ้นมานิดนึงครับเดี๋ยวออมออกไปเดี๋ยวผมจะไปหักครับผม ออมออกมาแล้วครับ นั่นนะท่านผู้ชม ตั้งนี้นั่นนะ นั่นนะครับอยู่กลางนะครับ นี่ครับ อันนี้คือ หน่อไม้ไร่ครับผมครับ ครับผม แล้วก็อีกหน่อนึงครับ ครับท่านผู้ชม นี่คือหน่อไม้ไร่ครับที่พ่อใหญ่ปลูกเอาไว้ครับ เดี๋ยวเราไปแกงรวมกันเลยครับผม ครับผมท่านผู้ชม อันนี้ผมก็ได้ <laughs> ย่างเลาะหาหน่อไม้มาเรื่อยๆครับผม ก็อยู่ข้างๆในสะพานนี่แหละครับผม ครับย่างลงมาพอดีมาเบิ่งในเกาะนี่ครับ ครับก็เจอแหนงหน่อไม้ก็ค่อนข้างสีสีใหญ่อยู่ครับนะครับ ครับท่านผู้ชม อันนี้คือแขนงหน่อไม้ที่ที่เรากำลังหากันอยู่ครับนี่ครับผม ยาวกันไปนะครับสามสามสามแหนงครับ ครับอยู่นี่สามแหนงสี่แหนงครับห้าแหนงหกแหนงครับอยู่นี่ครับ ครับเดี๋ยวผมจะเอาหมดเลยครับผม ผมจะเอาหมดเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตหักก่อนครับท่านผู้ชม